เด็กเป็นเหยื่อความรุนแรงในโรงเรียน ถึงเมื่อไรจะหยุด ข่าวสดที่สร้างความตื่นตัว เด็กเล็กถูกดึงต่างหูจนเลือดออก และอีกคนโดนตีจนไม้หักแต่แถลงโทษยังไม่เพียงพอเหตุการณ์รุนแรงเกิดซ้ำๆจนเกิดเหยื่อนับ10เคสผู้ปกครองร้องเรียนและเรียกร้องให้มีการลงโทษขั้นเด็ดขาด ในวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นางสาวเหมียว นามสมมติ แม่ของน้องเอ นามสมมติ อายุ 9 ขวบ และนางสาวเม นามสมมติ แม่ของน้องบี นามสมมติ อายุ 9 ขวบได้ร้องเรียนสื่อมวลชนเกี่ยวกับพฤติกรรมความรุนแรงของครูประจำชั้นในโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งทำให้ลูกของพวกเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้จะมีการดำเนินการตามมาตรการของโรงเรียนแล้วแต่เหตุการณ์รุนแรงยังคงเกิดซ้ำกับเด็กคนอื่นอีก10 เคสทำให้ผู้ปกครองเรียกร้องให้มีการลงโทษขั้นเด็ดขาด นางสาวเหมียวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาครูประจำชั้นโทรศัพท์มาแจ้งว่าลูกสาวมีพฤติกรรมเก็บผมไม่เรียบร้อยและใส่ต่างหูทองมาโรงเรียนซึ่งเป็นต่างหูที่ใส่หลังเจาะหูใหม่หลังจากนั้นเธอได้รับการแจ้งจากแม่ของเพื่อนลูกสาวว่าลูกสาวถูกกระชากต่างหูการตรวจสอบพบว่าหูเขียวช้ำคล้ายถูกกระชากจนต่างหูหลุดออกเลือดไหลเป็นแผลและถูกจับยัดใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นางสาวเมย์กล่าวว่าลูกชายถูกทำโทษเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากหาเลขหลัก10 ล้านไม่ได้ลูกชายถูกครูตีเกือบ 20 ครั้งตีจนไม้หักและไม่กล้าร้องไห้เพราะอายเพื่อนทำให้เธอสงสารลูกมาก แม้จะมีมาตรการออกมาแล้วแต่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะเหตุการณ์รุนแรงยังคงเกิดซ้ำกับเด็กคนอื่นอีก10 เคสทำให้ผู้ปกครองเรียกร้องให้มีการลงโทษขั้นเด็ดขาดผู้ปกครองต้องการให้ครูคนดังกล่าวลาออกหรือเปลี่ยนสายงานไปเป็นครูวิชาการโดยไม่ต้องสอนเด็กเพราะเกรงว่าครูจะใช้อารมณ์กับเด็กคนอื่นอีก แต่ทำไมโรงเรียนยังไม่ได้ดำเนินการลงโทษอย่างเหมาะสมคำถามนี้ยังคงเป็นปริศนาและผู้ปกครองก็ยังคงรอคำตอบจากโรงเรียนวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้กลุ่มผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจะรวมตัวกันที่โรงเรียนอีกครั้งเพื่อเรียกร้องให้ดำเนินการลงโทษอย่างเหมาะสมและยุติปัญหาความรุนแรงในโรงเรียนอย่างถาวรคุณคิดยังไง ควรจะลงโทษครูอย่างไรให้เหมาะสมมาร่วมพูดคุยในคอมเมนต์ด้านล่างเลย